ว้าว และตอนนี้นะคะอุ้มอยู่ที่กองถ่ายละครเรื่องกุหลาบซาตานค่ะ ซึ่งกำลังออกอากาศที่ได้ชมกันทางททบห้าตอนนี้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้รายการว้าวดาราได้นำภาพเบื้องหลังการถ่ายทำที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มาให้ได้ดูกัน วันนี้อุ้มจะพาคุณผู้ชมไปว้าวนักแสดงบางส่วนจากละครเรื่องกุหลาบซาตานค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปว้าวกันเลย
ฉันจะไม่ยอมเสียคุณไปอีก
สี่สามสอง
เห็นเองฝันเองไปเองร้อนเองไปเองร้อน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  ตกใจตกใจคุณคุณ
คุณคะ
ยังอยู่นะไม่ได้ยิน เอออย่าเพิ่งได้สตินี่ก่อนเออคุณคุณคุณ
คุณคุณ คุณ
และตอนนี้นะคะอุ้มก็อยู่กับวีณาแล้วก็กงพัดแป้งแล้วก็แบงค์นั่นเองสวัสดีค่ะ เป็นคู่ที่ถ่ายทอดความโรแมนติกในละครเรื่องกุหลาบซาตาน และไม่ได้ถ่ายทอดความโรแมนติกที่เมืองไทยนะจ๊ะ บินไปโรแมนติกถึงสวิตเซอร์แลนด์จ้า
นะไม่ธรรมดานะค่ายนี้
เอ อเป็นไงบ้างบรรยากาศมันแบบว่าพานำส่งอารมณ์เราขนาดไหน
ก็อากาศดีค่ะ ก็ไม่เหมือนเมืองไทยอย่างวันนี้ร้อนมาก
อืมอืมอืม
ก็ดีอากาศดีวิวสวย
ยังคุยกับแป้งเลยบอกว่าเป็นประเทศที่ถ้าเกิดจีบกันใหม่ๆเนี่ยจะเหมาะกันมาก
นี่ฉันเลย
แต่ถ้าเกิดว่ามัน
คิดถึงเขาใช่ไหม
อืม แต่ถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดว่าเราเศร้าเนี่ยเป็นประเทศที่สามารถฆ่าตัวตายได้เลยนะ
Five four three two action.
ผมช่วยดูให้ไหมครับ
ฉันไม่อยากรู้เลยนะว่าที่เลแซงเนี่ยก็มีช่างคนไทยด้วยเหมือนกัน
ผมไม่ใช่ช่าง
แบงค์มาเล่นละครเรื่องนี้เรื่องแรกเป็นยังไงบ้างกับ feel การเล่นละครก่อนหน้านี้เราเคยเห็นเล่นหนังแล้วก็เล่นละครเวทีมา
ก็เออปรับตัวได้แล้วประมาณหนึ่งคิดว่าปรับตัวได้คิดว่านะได้ปะ
ครับ ค่ะ
ฮะได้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 สิถามแป้งได้ไงล่ะ
ได้ไหม แต่ช่วงแรกยังเล่นเป็นหนังอยู่เบาๆคือมันเล่น
ยังไงคะมันแตกต่างกันยังไงคะ
หนังมันจะจริงกว่า
มันข้างในมากกว่าข้างนอกอะแต่ว่าละครมันต้องข้างในกับข้างนอกต้องใกล้ๆกัน
ต้องต้องอืม
เท่าเท่ากัน
คือกลัวตัวเองด้วยว่า จะเป็นตัวตัวถ่วงชาวบ้านเขาอย่างคือเป็นน้องใหม่ของละคร
นี่อ่านรุ่นพี่พูดถึงน้องใหม่คนนี้หน่อยว่ามาเล่นละครเรื่องแรกแล้วเป็นไงบ้าง
สรุป สรุปแป้งห่วง
จริงเหรอ มาไม่รุนแรง
โอ้ยไม่เขาเคยผ่านละครเวทีมาแล้วก็ก็ยังไงก็ก็น่าจะโอเคอยู่แล้วแหละนะอืม
อืม ถือว่าสอบผ่านใช่ไหมคะกับน้องใหม่คนนี้
ผ่านค่ะ
ผ่านเอ
โอ้ยอย่าไหว้ค่ะคุณแก่กว่าเขาไม่ใช่เหรอ
อ นอกจากความโรแมนติกแล้วมีเรื่องฉากบู๊ด้วย เยอะขนาดไหน
วิ่งอย่างเดียวแต่มาวิ่งที่เมืองไทยแล้วอยากจะบอกว่าร้อนมาก
เออ ปีนปงปีนป่ายอะไรแป้งทำได้หมดเลย
คือฝั่งอ่ะอย่างพี่มีนำทิพย์พี่กัปตันเขาก็จะอยู่ฝั่งกรวยใช่ไหมคะ
อืม
location เขาก็จะแบบสบายสบายสวยๆของเรานี่แบบดูหนูตอกซอกตอกซอยแบบเดินผ่านไปเป็นหนูแบบโดนหั่นครึ่งท่อนอยู่อย่างเงี้ยเออ
สวยๆเออ เออเออเออแต่ก็สู้นะ
ก็สู้ก็ได้อยู่
ตบกันน้อยไป แบบนี้ตบอีกแบบนี้ ชัก ค่ะแบงค์เห็นบอกว่าบูที่สวิตเซอร์แลนด์นี่รองเท้าขาดกันเลยทีเดียวนะกับพี่กัปตันเนี่ย
<laughs> รองเท้าเปิดเป็นปากเป็ด
เออ
ก็เยอะไหมก็ก็ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งก็ก็พี่ป้อนก็คือมันผ่านหนังแอคชั่นมาแล้วไงครับก็เลย
ค่ะ
ก็ได้ช่วยเขาด้วย
อืม
อะไรออกแบบท่าทาง
แสดงว่า inner แรงมากรองเท้าถึงได้เปิดขนาดนั้น
รองเท้าเล็กค่ะครับบังเอิญ
<laughs>
เออล่ะล่ะ
ซื้อไปผิดไซส์
ห้าสี่สามสอง
วิ่งเยอะหรือบู๊เยอะพี่แบงค์
ทั้งสองอย่าง
อยากให้ทั้งคู่ฝากละครเรื่องนี้เพราะว่าออกอากาศไปได้หนึ่งสัปดาห์แล้วเนี่ยมันยังจะเห็นความโรแมนติกของกงพัดแล้วก็วีนาอยู่ฝากกับแฟนละครนิดนึง
ก็ฝากด้วยครับละครเรื่องแรกด้วยแล้วก็ ตั้งใจทำกันมาก location ก็ดูหรูหรา ส่วนฝ่าย location กงพัดวีณาก็ถึงเวลาจะไม่หรูหราก็ไม่หรูหราเลยฝุ่นตลบอบอวนไปหมด
ถึงสู่สุสามัญนะ
ใช่ครับก็ฝากฝากด้วยครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่บอกว่าดูข่าวมากก็เครียดใช่ไหมคะ เราก็ทำได้ดีที่สุดก็คือเฝ้าระวังและอพยพ <laughs> ฉะนั้นก็เปิดมาดูละครจะได้มีความ entertain ใส่เข้าไปใน
ร่างกายเราบ้าง
จิตใจร่าง
อืม
บ้างชีวิตจะได้แบบ happy ลันลา
ค่ะ ฝากกงพัดกับวีนาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้งคู่มาก
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ใช่รถสถานสสปัทวี
แกบอกว่าเธอเก่งกล้าสามารถนักไม่ใช่เหรอ ฉันก็แค่อยากจะรู้ว่า มันเอาตัวไอ้มือปืนน่ะไปซ่อนไว้ที่ไหน
ฉันมีเรื่องต้องพูดกับท่านค่ะ จับมือดิฉันสิคะ
ไกล